สวัสดีค่ะ วันนี้น้องใบเฟิร์นก็ได้เลิกงานแล้วนะคะนู่นจอดรออยู่ฝั่งนู้นนะคะ อันนี้ก็เป็นผลไม้นะคะออเดอร์นะคะจากคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ได้เมตตาออเดอร์ไว้ให้น้องใบเฟิร์นนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวให้พ่อควานไปป้อนให้น้องเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูใบเฟิร์นโอ้ยดีใจจนฉี่แตกเลยเหรอใบเฟิร์น ที่จริงที่จริงเมื่อกี้นี้นะคะแม่ควานกดถ่ายไม่ทันนะคะ เมื่อกี้เลิกงานมาวิ่งมาหาผลไม้เลยค่ะ แต่ว่าแม่ควานยังไม่ได้ <laughs> จัดแตงโมไว้ให้นะคะ ก็เลยบอกว่าให้พาใบเฟิร์นมาจอดรอที่หลักก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเสิร์ฟให้นะคะ ตอนนี้ก็จัดเสิร์ฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ คิดหวังสิ่งใดขอให้ท่านสมหวังปรารถนานะคะ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คุณแม่จ๋า ได้กินแล้ว <laughs> ดีใจจนฉี่แตกเป็นฟองเลยดูสิ วันนี้เลิกงานค่ำหน่อยนะคะ วันนี้น่าจะมีบัตรจองนะคะ ก็เลยมาช้าหน่อยนะคะ ก็มืดเลยนะคะหนูบรรยากาศยามเย็นที่ปางนะคะใบเฟิร์นได้กลับมากินผลไม้หวานๆนะคะ ยังไงก็ฝากช่องพังประกายแก้วของเราด้วยนะคะ ฝากติดตามให้กำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แม่ควานก็มีออเดอร์ผลไม้วันละสิบตะกร้า เปิดไลฟ์ตั้งแต่เจ็ดโมงเป็นต้นไปนะคะ ฝากเอ็นดูน้องใบเฟิร์นด้วยนะคะ วันนี้ผลไม้เสิร์ฟของเราก็จะมีเป็นแตงโม แตงกวา แล้วก็ข้าวโพดนะคะ อร่อยไหมใบเฟิร์น เอ่อแม่ควานขอชี้แจงตรงนี้เนาะเอ่อเรื่องว่าที่ว่าแม่ๆบางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมแม่ควานชอบถึงเรียกน้องใบเฟิร์นเนาะแล้วทำไมช่องชื่อพังประกายแก้วนะคะ ก็ขออนุญาตชี้แจงนะคะเอ่อเมื่อเมื่อก่อนนี้นะคะน้องน้องประกายแก้วนะคะ กับน้องใบเฟิร์นนะคะจะมีอยู่สองเชือกนะคะ ในครอบครัวเรานะคะ จะมีอยู่สองเชือกค่ะ มีน้องพังประกายแก้ว แล้วก็มีพังใบเฟิร์นนะคะ ช่องของเราก็เปิดมาตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะ เมื่อก่อนนี้อยู่ด้วยกันสองเชือกนะคะเอ่อแม่ขวัญก็จะเปิดไลฟ์ให้น้องทั้งสองเชือกทุกวันนะคะ ตอนนี้นะคะหลังจากโควิดผ่านไปนะคะที่ทำงานช้างก็ได้เปิดรับสมัครงานช้างนะคะ น้องประกายแก้วได้เดินทางนะคะ ไปทำงานอยู่ที่ปางช้างที่ภูเก็ตนะคะ ส่วนเชือกนี้นะคะก็จะอยู่แค่เรานะคะ มีน้องใบเฟิร์นนะคะหนึ่งเชือกที่ยังอยู่กับเรานะคะ ที่แม่ควานกับพ่อควานดูแลนะคะ เมื่อก่อนดูแลสองเชือกค่ะ คือน้องประกายแก้ว แล้วก็มีน้องใบเฟิร์นนะคะสองเชือกด้วยกันนะคะ ตอนนี้น้องพังประกายแก้วได้ออกเดินทางนะคะ ไปอยู่ที่ภูเก็ตนะคะทำงานอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ ก็แยกกันได้ประมาณปีกว่าๆแล้วนะคะ ดูดูดูแลด้วยพี่ชายนะคะ พี่ชายของแม่ควานนะคะ พาไปดูแลนะคะ อยู่ที่ภาคใต้นะคะ อยู่ที่ภูเก็ต ส่วนใบเฟิร์นก็มาอยู่ที่พัทยาค่ะ ก็แยกกันอยู่ได้ปีกว่าๆแล้วนะคะ ตอนนี้แม่ควานเองก็ยังไม่เคยไปหาน้องเลยนะคะ เพราะว่าระยะทางเนาะ ก็ไม่สะดวกต่อการเดินทางนะคะ แล้วก็ต้องอยู่ดูแลน้องใบเฟิร์นฝั่งนี้ด้วยนะคะ ก็ยังไงแม่ควานก็ฝากน้องใบเฟิร์นนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องพังประกายแก้วของเราด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า ก็ขออนุญาตฝากแม่แม่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะคะ น้องกินเก่งกินจุกนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานก็ขออนุญาตปิดคลิปเลยเนาะ อธิบายมายาวเหยียดคลิปยาวเลยนะคะ <laughs> เจอกันในคลิปหน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจมาอุดหนุนผลไม้ป้อนน้องเลี้ยงน้องได้นะคะ ก่อนไปทำงานนะคะ ขึ้นไลฟ์ตั้งแต่ก่อนไปทำงานนะคะ ตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะ บางวันก็ได้เปิด บางวันไม่ได้เปิดก็จะมีออเดอร์ไว้ให้น้องได้ทานหลังเลิกงานประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณแม่ๆที่ให้การสนับสนุนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ